สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะฮะ ก็เข้าสู่รอบการจัดส่งสินค้าให้ลูกค้านะฮะ จัดส่งน้องหอยให้ลูกค้า อ่า ขอแจ้งลูกค้าทุกคนเนาะ เราก็จะติดสติกเกอร์ไปอย่างนี้นะฮะ ลูกค้าจะต้องถ่ายวิดีโอคลิปเท่านั้นนะฮะ ตั้งแต่แกะพัสดุจนจบคลิปนะ ภาพถ่ายถือว่าใช้ไม่ได้นะครับผม เพราะฉะนั้นเวลาได้รับพัสดุตัวนี้แล้ว ให้ท่านเตรียมน้ำใส่กระมังนะ น้ำแบบนี้ใส่กระมังให้เต็มเลยนะครับ แล้วก็ เตรียมที่จะแช่น้องหอยว่าหอยจมไหมหอยตายไหมหอยแตกไหมหอยมีตำหนิไหม ให้อธิบายมาในคลิปนี้นะครับ ไม่เกินห้านาทีแน่นอนนะครับ เพราะว่าหอยที่ส่งไปเป็นจำนวนไม่มากนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปวิดีโอตัวนี้จะสามารถ เคลมได้นะครับผม อ่าวันนี้จะจัดส่งให้ลูกค้าสามท่านนะฮะคุณงานใจคุณสุทธิการ แล้วก็ร้านสมศักดิ์มอเตอร์นะฮะ ส่วนน้องหอยที่เราจะจัดส่งให้ลูกค้า นะครับ ตัวใหญ่ๆตัวสวยๆนะครับ เราก็จะ คัดเอาตัวที่ อย่างนี้เลยนะครับ ตัวที่กำลังเกาะอยู่ ข้างบนนี้นะครับ สวยๆแข็งแรง ตัวใหญ่ๆนะครับ อ่ะ มาดูกันเนี่ย ตัวแบบนี้ครับ สี่ แล้วเราก็จะไปทำความสะอาดอีกทีนึง นะครับ รับรองว่าน้องหอยที่ได้จากเราไปแข็งแรงทุกตัวครับ เราถึงกล้ารับประกันกล้าเคลมให้นะครับ ราคาก็อาจจะสูงนิดนึงนะครับมีลูกน้องเขากำลังออกลูกนะครับ เดี๋ยวไปปล่อยต่อก็ออกลูกต่อเลยนะครับ แบบนี้นะครับผม อ่า เดี๋ยว วันนี้ก็เป็นรอบจัดส่งพอดีเลยนะครับ โอเคครับ แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ